ปล่อยตัวแล้ว เก่งลายพราง ออกจากเรือนจำ น้องเนย รับหน้าคุก บอกเริ่มต้นกันใหม่ หลังจากอดีตเน็ตไอดอลชื่อดัง ‘เก่งลายพราง’ ถูกศาลอาญาตัดสิน จำคุก สาม ปี สี่ เดือน โดยไม่รอลงอาญา และปรับ สองจุดแปด แสนบาท คดีครอบครองยาไอซ์ ห้า กรัม ในเรือนจำคลองเปรม โดยศาลตัดสินเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ขณะ ‘เก่งลายพราง’ ถูกคุมตัวในเรือนจำคดีปล้นทรัพย์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แต่ขณะอยู่ในเรือนจำ เจ้าหน้าที่ค้นเจอยาไอซ์ ห้า กรัม สอบพบเป็นของ ‘เก่งลายพราง’ จึงถูกดำเนินคดีอีกจนนำมาสู่การพิพากษา นอกจากนี้ ‘เก่งลายพราง’ ยังโดนคดีพยายามฆ่าและคดีอื่นๆอีกด้วย ล่าสุดวันที่ สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม น้องเนยสายธารหวังประเสริฐ ภรรยาของ ‘เก่งลายพราง’ โพสต์เฟซบุ๊กและไลฟ์สดขณะเจ้าหน้าที่ปล่อยตัว ‘เก่งลายพราง’ ออกจากเรือนจำ โดยมีครอบครัวและเพื่อนๆไปรอรับเป็นจำนวนมาก รวมถึงน้องเนยสายธารด้วย จากนั้น ‘เก่งลายพราง’ ได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าเริ่มต้นกันใหม่นะ พร้อมกับถ่ายรูปคู่กับน้องเนยสายธาร ขณะที่ภรรยาคนสวยก็โพสต์ว่ายินดีต้อนรับปัญญากลับบ้าน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ